ฝากขาย ID ระบบ Android นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะว่าอันนี้เลเวลอยู่ที่ 69 แต่ว่ามีเหรียญเก่า ยุคลูซี่นู่นเลยนะครับโอเคมา overboost อยู่ 67 นะครับ overboost กับเลเวลพอๆกันถือว่าปั่นมาถูกทางนะอันดับต่อมาเดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนแล้วค่อยไปไล่ที่ EX นะครับ EX มีทั้งหมดมี 5 ตัวเนาะ โอเคอันนี้ของเดือนนี้นะครับซึ่งผ่านไปละ อันนี้เรือซันนี่เดือนที่แล้วนะฮะอันนี้คือเดือนตอนคิดรอ ก่อนคิดรอ เดือน 6 ประมาณเดือน 5 เดือน 6 ประมาณนี้โอเคไอพี่ฟูเดย์ต่อครับ จากนั้นก็บาโทนะฮะ มีโอเคมงดอมีชูลองมีซันจิฮอเค้กมี เลดล็อกมีนะฮะเดือน 1อันนี้มกราเดือน 1แล้วอันนี้ของสิ้นปีที่แล้วนะครับเป็นซาสกิอะไรพวกเนี้ยโอดิซี่เนาะโซโซมี อันนี้ไล่เดือนอยู่นะ วิโอล่าสายถึกสายแท้ง เหรียญมีทำโยกได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะกับ ID นี้ อันนี้ฟิล์มเลส อันนี้สตองเวอร์ โอเคไปต่อพวกชูก้า น่าจะถึงคิงอุนติอีเวนต์แล้วไหม มีครับ นี่อะคิงอุนติอีเวนต์แบ็กมาเรียมีครบเลยครับจบ เซตเอเนียลก็มีนะฮะอันนี้เซตแชงมีนะครับ อันนี้ตอนเกาะเงือก น่าจะประมาณต้นปีที่แล้วละ มีวิซ่าอีโซซันจิ โอเคเก่าเหมือน ID แรกผมนะครับจะเก่ากว่านั้นฮะเพราะว่ามีคอบบ้ามีอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ โอเค บาล็อกเวิร์กมีนะครับจบไป skill 2ไม่มีปัญหาลูซี่มี เหมือน ID แรกผมเลยเหรียญเก่าประมาณ ID แรกผมเลยใช่ที่ผมเคยขายไปนะ ID แรกนู่นเลยอะ โอเคเคลียร์ ID แรกผมก็เหรียญประมาณนี้แหละประมาณนี้ก็เรียกง่ายๆว่าเหรียญที่จำเป็นมีครบทุกอย่างที่ให้เลือกได้เลยนะฮะ อันดับต่อมาเดี๋ยวเอา EX ให้ดูก่อนทั้งหมดมี5ตัวตามที่บอกนะนิกะคิดลอแม่ใหญ่นะครับโรเจอร์และหนวดดำทั้งหมดมี5ตัวเวล100ทั้งหมดในนี้ตามที่เห็นเลย100หมดแล้วนะครับอันนี้เอาตัวละครให้ดูก่อน อันนี้ที่ยังไม่ได้อัพนะเปิดซาสกิมาแล้วด้วยดีครับ ไล่ก่อนไล่ก่อน ดูตัวที่ไม่มีดีกว่าเนาะ เพราะน่าจะมีเยอะอยู่ อันนี้คือตัวที่ไม่มีนะครับ น่าจะง่ายกว่าอุตะอ่ะโอเค เรียบร้อยเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอาเสกโคล่าให้ดูด้วยนะแล้วเดี๋ยวเอา ออฟเหรียญให้ดูนะครับว่าเหลือแค่ไหน โอเคเสร็จเหลือ80นะครับ มีอยู่พันกว่าที่เหลือมีอยู่พันกว่านะ ก็พันกว่าทำโอบูได้น่าจะสักประมาณ80 90แล้วเดี๋ยวเดือน1ไปเปิด EX มาอีกทีน่าจะบวกมาอยู่ 2,000 เพชรได้นะน่าจะการันตีตัวหนึ่งก็น่า อีกพันหนึ่งมั้งไม่เยอะมากไม่เยอะมากแต่ส่วนใหญ่มันก็น่าจะเริ่มเวล100ไปละ เดี๋ยวดูออฟเหรียญออฟเหรียญ มีออฟอะไรบ้าง ไม่เหลือเลย <laughs> หมายความว่าทำโยกไปแล้ว นั่นเองนะเดี๋ยวเอาให้ดูว่าโยกอะไรบ้างนะรุ่นชั่วร้ายก็น่าจะไม่เหลือใส่3ไคโดให้กับนิกะน่าจะเป็นกลุ่มหมวกฟาง ใช่ 24% ด้วย กลุ่มหมวกฟางครับ โอเคกลุ่มหมวกฟาง3ไคโด ใช่ครับอันนี้เหรียญแรกนะเหรียญที่2คือน่าจะเป็นรุ่นชั่วร้ายคิดว่าแบบนั้น เฮ้ยอย่างนี้ใส่ได้ใส่ได้ โอเค รุ่นชั่วร้ายอันนี้มันน่าจะเป็นเหรียญแถมมานะไม่น่าได้ยัดดูที่แม่ใหญ่บ้างนะ เซตนี้ก็ได้ย่น skill 1ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน โอเคเหรียญมันไม่ได้สุดเนาะน่าจะไปสุดที่แค่ตัว นิกะเท่านั้นนะเดี๋ยวดูโรเจอร์หน่อย ใส่เป็นลูซี่อันนี้คือน่าจะใส่มานานละน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีหรอกเซตนี้นะก็ควรเปลี่ยนนะครับ โอเค จะใส่เป็นของแม่ใหญ่ก็ได้เอาแม่ใหญ่มาใส่ก็ได้แล้ว อ่ะชัดอ่ะเป็นประมาณนี้ละกันนะฮะ ID เดี๋ยวเรามาสรุปโทษทีต้องเอาซับให้ดูโทษซับให้ดูนะ สีเขียว160ส่วนใหญ่160หมดแหละครับ โอเคถูก160ใช่คือมันจัดอย่างนี้มัน160อยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยพร้อมเล่นเลย160ทุกสีนะ พร้อมเล่นไม่มีอะไรต้องสงสัย โอเคมาเดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับ ID นี้ดีกว่าว่าเหมาะกับใครเนาะอย่างแรกเลยคือคนต้องการ EX พร้อมเหรียญ EX พร้อมเหรียญอันนี้คือมาพร้อมแล้วเหรียญเนี่ยมันครบหมดแล้วแต่ว่าทีนี้มันติดที่ EX น้อย ID นี้เสียที่ EX น้อยดังนั้นหมายความว่าถ้าใครได้ไปก็เผื่อใจเยอะๆหน่อยยกเว้นแต่ว่าคุณไม่กะเติมอันนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้ ไม่เติมแต่เล่นตาม step ผมอะนะปีหน้าขั้นต่ำก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 8-9 EX รวมๆนะรวมๆนะรวมกับน่าจะเพิ่มมา 3-4 ตัว เอาแบบว่าไม่เติมสักบาทนะน่าจะเพิ่มในตอนที่เป็นตัว meta นั่นเองเนาะส่วนอันนี้มีเพชรแพง2ตัวแล้ว บวกกับเหรียญ มีตัวเล่นมีคิงมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวเล่นได้อะ มองว่าอย่างแผ่นนี้ถ้าสีแดงก็เล่นตัวนี้สีน้ำเงินเล่นตัวนี้สีเขียวเล่นตัวนี้มันมีตัวเล่นได้ทุกสีอะ ตอบยากแฮะตอบยากคือมันแบบกึ่งกึ่งกลางๆอะดีไหมเหรียญดีบอกก่อนว่าเหรียญดีนะดีมากแต่ว่าในส่วนของ EM มันดันน้อยไงที่เหลือคุณต้องไปลองชั่งใจดูแล้วกันนะโอเคมา overboost อยู่ที่67นะ67 67หรือ69วะ67ป่ะ สำหรับมูลค่า ID นะครับอันนี้อยู่ที่ 4,500 บาท นะเจ้าของ ID ตั้งมาเป็นตามนี้อ่ะ67นะครับแรงอยู่69จำสลับนิดนึงที่เหลือก็น่าจะดันได้ถึง80ปีหน้าค่อยว่ากันตอนเดือน8ทำให้เป็น100ส่วนระหว่างนี้ก็ทำยัด 2-3 ดาวเอ้ย3ดาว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 ที่ยังไม่ได้แลกครับ อีกปีหนึ่งระหว่างนี้นะครับคุณก็จะได้ทันทีสำหรับ Overboost 100 นะเนี่ย ขั้นแรกก็แต่โซโลขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเพราะเต็มไปแล้วนะครับเกมแจกด้วยมีช่วงนึงเกมแจกก็เลยเต็มเนี่ยก็เกือบเต็มละ น่าจะ5ดาว5ดาวกำลังไป6ดาวครับ เนี่ยที่เหลือก็แลกตัวพวกนี้อย่างเดียวได้แล้วเนี่ยแค่แลกเนี่ยได้เลยแต่ปีนึงแหละแลกอีกนานเท่าอีกนานเลยเพราะว่า เจ้าของ ID ไม่ได้ทำมาเนาะส่วนใหญ่น่าจะทำ3ดาวที่ไม่ได้แลกกับ2ดาวเท่านั้นเองโอเคเนาะเคลียร์ใครชอบก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับเป็นระบบ Android เนาะ